สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ครัวน้องสตังค์ The Kitchen นะคะ ค่ะวันนี้นะคะ ครัวน้องสตังค์นะคะ ก็จะมาแนะนำเมนูง่ายๆ ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ก็เพื่อนๆบางคนก็อาจจะทำเป็นแล้วนะคะ ค่ะ เมนูนี้ก็จะเป็นเมนูชานะคะ ก็จะเป็นชาดำเย็นนะคะ แก้ว 22 ออนซ์นะคะ แล้วก็ชาเขียวดำเย็นเหมือนกันนะคะ แก้ว 22 ออนซ์ค่ะ มากันใน 2 เมนูนะคะ ค่ะ ชาที่ใช้วันนี้นะคะ ก็จะเป็นชาตรามือนะคะ ค่ะเพื่อนบางคนนะคะ สงสัยว่าครัวน้องสตังค์ผสมชายังไงใช้ชาตราอะไรอย่างนี้นะคะ ถึงออกมาสีเข้ม ครัวน้องสตังค์นะคะ แล้วแต่ความสะดวกนะคะ บางครั้งครัวน้องสตังค์จะผสมชาตรามือกับชามังกรบินนะคะ ชามังกรบินเขาจะมีสีที่ เข้มสีเข้มนะคะ ค่ะ แต่บางครั้งถ้าไม่มีก็ไม่ผสมนะคะ เพราะว่าชาตรามือถ้าเราใส่เยอะมันก็เข้มเหมือนกันนะคะ ค่ะ ก็มาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ วันนี้นะคะ ครัวน้องสตังค์นะคะ จะกลั่นชาจากเครื่องชงนะคะ เครื่องชงกาแฟสดนะคะ นี่ค่ะ ก็จะใช้ชาตรามือนะคะ เมนูแรกก็จะเป็น ชาดำเย็นก่อนนะคะ ก็เป็นชาตรามือนะคะ อันนี้ไม่ได้ผสมนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะมากลั่นกันเลยนะคะ ค่ะ ก็จะกลั่นน้ำชานะคะ ออกมาที่ 150 ml นะคะ บางคนก็จะใช้ 175 ml นะคะ นี่นะคะ มาดูความเข้ม ชาตรามือก็เข้มเหมือนกันนะคะ อันนี้แค่ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ สีเขาก็เข้มมากเลย คือถ้าไม่จำเป็นนะคะ ไม่ต้องผสมก็ได้นะคะ นี่นะคะ เราก็ได้น้ำชาที่ 150 ml นะคะ ค่ะ น้ำชา 150 ml นะคะ เราก็วางพักไว้ก่อนนะคะ จากนั้นนะคะ ก็เอาอันนี้นะคะไปทิ้งนะคะ กากชานะคะ แล้วก็จะมาใส่ชาเขียวนะคะ ต่อไปก็เป็นชาเขียวตรามือเหมือนกันนะคะ ก็จะใส่ที่ นี่นะคะ ใส่เท่านี้นะคะ ปริมาณ1ช้อนกับอีกครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ก็ชาเขียวเขาก็จะเข้มนะคะ ก็มากลั่นเลยนะ ค่ะ แล้วเราก็จะมากลั่นน้ำชาเขียวกันนะคะ 150 ml นะคะ น้ำชาเขียวก็เข้มเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆแบบไม่ต้องผสมชานะคะ ถ้าเรา ไม่มีความรู้ที่จะผสมจริงๆนะคะ ก็คือใช้เป็นอย่างนี้ก็ได้ก็หอมเหมือนกันนะคะ สีก็โอเค ความหอมก็โอเคนะคะ ค่ะ เมื่อเราได้น้ำชาเขียวที่ 150 ml แล้วนะคะ เราก็จะมาปรุงในส่วนของน้ำชาดำเย็นทั้งคู่กันเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ ค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ แก้วละ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นก็ชงส่วนผสมเลยนะคะ ค่ะ ที่เราต้องใส่น้ำตาลทรายเยอะเพราะว่ามันเป็นเมนูที่ เราไม่ใช้ นมข้นหวานนะคะ แล้วก็ไม่มีส่วนผสมของนมข้นจืดนะคะ คือต้องใช้ความหวานจากน้ำตาลล้วนๆเลยนะคะ เป็นเมนูที่ไม่มีส่วนผสมของนมนะคะ ค่ะ ความหวานเนี่ยเพื่อนๆสามารถแบบปรับลดสัดส่วนได้เลยนะคะ ว่าชอบหวานมากหวานน้อย นี่นะคะ น้ำชาก็จะอยู่ปริมาณ 200 ml นะคะ เพื่อนๆสามารถเพิ่มน้ำชาได้อีกนะคะอาจจะใส่น้ำชาเป็น 175 ml ก็ได้นะคะตอนที่ชงอะค่ะ ถ้ารู้สึกว่าน้ำมันน้อยไปนะคะ ก็ใส่เพิ่มน้ำร้อนให้มันเป็น 250 ml ไปได้เลยนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตักน้ำแข็งใส่แก้ว 22 ออนซ์นะคะ เติมน้ำแข็งให้พูนแก้วนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ชาดำเย็นนะคะ แล้วก็ชาเขียวเย็นนะคะ แบบไม่ใส่นมนะคะ ก็เป็นชาเขียวดำเย็นนะคะ แล้วก็ชาดำเย็นนะคะ ค่ะ แก้ว 22 ออนซ์นะคะ เป็นสูตรที่ทำง่ายๆนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำตามกันดูนะคะ ถ้าชอบหวานน้อยก็ลดน้ำตาลลงนะคะ อันนี้เป็นสูตรสำหรับแก้ว 22 ออนซ์ ค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กดแชร์ครัวน้องสตังค์ด้วยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปหน้านะคะ เป็นเมนูอะไรนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ เข้ามารับมาชมครัวน้องสตังค์ด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ